ด้านดนตรีนั้นถือว่าเป็นความสนใจหรือความสามารถเฉพาะตัวที่เด็กๆหลายๆคนมีในตนเอง บางคนได้รับการส่งเสริมให้เรียนรู้ด้านนี้เพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญ สามารถนำไปใช้ประกอบอาชีพในอนาคตได้ หรือบางคนไม่ได้เรียนรู้นะคะ แต่ถือว่าเป็นพรสวรรค์หรือความสามารถเฉพาะบุคคลที่พยายามฝึกฝนด้วยตนเองจนเกิดความเชี่ยวชาญดังเช่นคนเก่งของเราในวันนี้ค่ะ น้องมีความสามารถและมีความสนใจในเรื่องดนตรี และการเล่นดนตรีโดยเฉพาะการตีกลอง ฝึกฝนจนกระทั่งมีความชำนาญ สามารถไปแสดงตามที่ต่างๆ และได้ฝึกการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ อีกทั้งดนตรียังฝึกให้เด็กๆนะคะ เป็นเด็กที่มีสมาธิในการเรียนอีกด้วย อยู่ข้างหลังนะคะ คนเก่งที่จะมาแสดงความสามารถในวันนี้ค่ะ เด็กชายณกรผู้เจริญถาวร หรือน้อง August นักเรียนชั้นอนุบาล 3/1 ขอเสียงปรบมือค่ะ จะมาแสดงความสามารถในการตีกลอง โดยใช้ชื่อการแสดงว่า Drum Cover by August Musically Kids ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ต้องบอกว่าเห็นพี่ August เงียบๆแต่ความสามารถพี่ August เพียบนะคะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ การแสดงพิเศษของเราค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ สามารถให้เด็กๆใช้เวลาว่างนะคะ ที่หลังจากเรียนแล้ววันเสาร์อาทิตย์นะคะ ไปฝึกการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ตามที่เด็กๆสนใจได้ เหมือนที่ August ของเรานะคะ ที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆค่ะ จบลง ไป